สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วน พาลงท่งลงท่าเด้อจ้ามื้อนี้ ให้ชมบรรยากาศ ยามเช้า ลมวอยๆ แล้วพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ตากับยายเด้อจ้าเด้อ นี่จ้า ลมวอยๆ พี่น้อง เขียวขจีค่ะ ทอง เขางามเนาะตาทอง
งามงามแน่อยู่พี่น้อง
งามแน่เนาะ ย่างไปไสนั่น
ย่างรอบ สวัสดีครับ
<laughs> นี่พี่น้อง
มื้อนี้บ่ได้เข้าโคกเข้าป่าดอก
แม่น เฮ็ดก็ไหว้แล้วพี่น้อง จังได๋ก็อีหลีเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ตากับยายแหน่เด้อจ้าเด้อ อีหลีอีหลอเพิ่นว่า <laughs> ก็สิบอกเนาะ น้องนั่นน่ะเป็นลูกพี่สาวเด้อจ้า น้องนั่นน่ะเป็นลูกพี่สาวของหนูเขิงเด้อจ้าเด้อ ที่ว่าคือบ่ได้ไปส่งก็คือว่า หนูเขิงก็มีภารกิจอยู่ทางบ้านนะจ้าเนาะ ยายลาวก็เลยว่าให้เทิงถ่ายคลิป เทิงเฮ็ดงานซอยแฟน แล้วก็เทิงขายเลขเด้อจ้าเด้อ ขายเลขคือขายลอตเตอรี่เด้อจ้าเด้อพี่น้อง ไปลุยเลยพี่น้อง ลุยเลยพี่น้อง ตากับยายมีลูกสาวสองคนเด้อจ้า ผู้ใหญ่อยู่กรุงเทพฯ คนโตอยู่กรุงเทพฯ คนเล็กอยู่บ้านเด้อจ้า ไป ตาทองหมานบ่ตาทอง
นี่บ่ป่า
นั่น นี่นี่พี่น้อง
หมานแล้วเว้ย
หมานอยู่พี่น้อง ผู้ใดว่าบ่หมาน ตาทอง หมาน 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 เฮ้ย
ดูตรงป่าเลย
นี่ สุดยอด สุดยอด ลมหนาวมาแล้วเด้อพี่น้อง ลมวอยๆ มาแล้ว
เริ่มอวยแล้วพี่น้อง ลม ตึงฝนตึง
นี่พี่น้อง
นี่ล่ะคันมันมา นี่มาพี่น้อง
ไหน โอ้ย ตัวใหญ่อยู่เด้อพ่อ
ตัวใหญ่เติบอยู่
ตัวใหญ่เติบอยู่
นะ
นี่
ไหน
กะปู กะปู ไหน
<coughs> คือจังมาปิดไว้
นี่นะ
ปูคือมันบ่ลง เอ๊ะ จุเทือคือมันบ่ไหลลง
<laughs>
ขาปิด
นี่ นี่ พี่น้องนี่ หมานหมานอยู่จ้า
นะ ยังยัง
ก็มันหลายเนาะ
ยังหลาย ยังยังอยู่พี่น้อง กะปู อู้ จกเลย
จกเลย ตาทองจกละ นี่
มัดไว้ก่อนพี่น้อง
นี่บรรยากาศยามเช้าเด้อจ้าเด้อ พู้น วิถีชีวิตชาวบ้าน พู้น แล้วก็ออก คนแหน่ก็มีงัว แล้วก็ไปเกี่ยวหญ้าให้งัว แต่ซอกแต่เช้าเนาะจ้าเนาะ คนแหน่แล้วก็ไปไฮ่ไปนา พี่น้อง บรรยากาศอีหลีพี่น้อง งามอีหลีพี่น้อง เบิ่งลมวอยวอย โอ้ย ข้าวก็งาม นี่ ลม พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น แล้วทองไปอีกละ หลังแรกก็แหก หลังแรกแหกหมานเด้อพี่น้อง หมานหมานเลย ไปหลังที่สองของตาทอง ไปลุย นี่ยังตาทอง อ๋อ ฝนมันยังตก มันก็เลยมีเม็ดขาวแม่นบ่ แต่อู้ย ข้าวสูงอีหลีพี่น้อง อู้ย ข้าวงามเนาะพี่น้องเนาะ หลังที่สอง คือมีมีดขึ้นวะ มีมีดนี่แหละ นี่ <laughs> หมาน หมานกะปูสามตัวอยู่พี่น้อง หมาน หมานอยู่ หมาน
ปูอยู่พี่น้อง
แม่น เอาไปตำใส่ส้มตำ หรือเอาไปแกง ยายละตำไปให้ลูกสาว แล้วได้ตำไปให้ลูกสาวบ่พ่อ
ตำไป
อ๋อ มันหมานเลยพี่น้อง ที่บอกว่าลูกยายกับตามีลูกจักคนนั่นคือว่าพอดีแฟนคลับเพิ่นถามในคอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะ ก็เลยตอบในคลิปแหน่ พี่เขยก็ตอบในคลิปในคอมเมนต์แหน่เด้อจ้าเด้อ ให้เบิ่งบรรยากาศนี่แหละเนาะจ้าเนาะ เพื่อทางเมืองนอกเมืองนาเพิ่นได้เบิ่งบรรยากาศ เพิ่นคิดฮอดบ้านเนาะจ้าเนาะ โอ้ย พี่น้อง ก็เห็นโลกโซเชียลจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้คนอยู่อิสราเอลเด้อจ้าเด้อ สู้ๆ เด้อพี่น้องชาวไทยทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเด้อ อุ้ย พี่น้อง ลมวอยวอยอีหลี หลังที่เท่าไหร่ต่อไปพ่อ หลังที่สาม ไปลุยเลยพี่น้อง เฮ้ย ได้ปลาอยู่ ไปลุย ที่สามผ่านไป
นะ
หลังที่สามผ่านไป รอบใดบ่ใดเนาะตาทองเอ้ย
คนหลุมอยู่
เออเดี๋ยวก็ได้ก้นหลุม ไปลุย
คนลองเฮ็ดดูจัก
ต้มใส่ผักขะแยงเด้อตาทองเด้อ สดน้ำหอนๆเนาะ ไป รอบที่สี่พี่น้อง
เอาอ้อยๆล่ะ
อ้อยๆ ให้จะ หนึ่ง สอง สาม นั่น เอ้ย หมานอยู่พี่น้อง
หมานฮอดกบว่ะ
นั่น กบอีหลี
กบหน่อยตัว
กบหน่อยตัวหนึ่ง เอา นี่
ตัวหนึ่ง
ตาทอง วันนั้นบอกยังว่ามันมีรอบใดบ่ใดตาทอง มันหมานอีกแล้วพี่น้อง
หมานบ่หมานก็หมานคือเก่า
หมานคือเก่า ต้มซดน้ำมื้อแลงเด้อพ่อเด้อ ได้บ่
ได้
อุ้ย กบลงแล้ว นั่นละ เว้ย พี่น้อง
ปูครบ
ปูครบ
ปูครบครบล่ะ
นี่ หมานค่ะ ตาทอง รอบสี่หมาน จ้า
หมดบ่กับปู
หมดบ่ หมดนะ
เหลือแต่แมงดา
แมงดามีอยู่นะ
แมงดาอ่อน
จ้าเด้อ นี่ นี่พี่น้องใส่จังซี่ เห็นบ่พี่น้อง แล้วก็ปิดไว้พี่น้อง ปิดเพื่อหยังพ่อ
ปิดเพื่อบ่ให้นกจิกลอบ
อ๋อ บ่ให้นกจิกลอบ ได้สามหลังพี่น้อง
บ่อนนั้นแล้วก็ไปอู้
โอ้ ไปฟูนพูน เออ พี่น้อง บรรยากาศ เขาเอิ้นหญ้าไข่แมงดา พี่น้อง หญ้าไข่แมงดาตาทองวะ เคยเห็นบ่ ต้นสูงส่ำเขาแล้ววะ โอ้ย ฝนลม ลม ลม พี่น้อง ลม ลม ลมวอยวอย คิดฮอดผู้บ่าว <laughs> ตาทองกะเชื่อ ลมวอยวอย คิดฮอดยาย อุ้ย นั่นนี่พอได้อยู่ หมานอยู่ คือได้พริก
โอ้ย
บ่ มันพริกเอง ปลาตัวใหญ่บ่
ปลาเข็งหน่อย ตัวใหญ่จังได๋ ปลาเข็งหน่อยดีจ้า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 
นี่พี่น้อง นี่ให้เบิ่งไกลๆ นี่พี่น้อง หมานอยู่ ได้บ่
มันสิสา
นี่ ตาทอง
พี่น้อง ไป
ไป พี่น้อง สวยบ่ ไป ตาทองย่างไปแล้ว เห็นบ่ลม โอ้ นี่แหละวิถีชีวิต วิถีชีวิตบ้านๆ ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง เสียงเขาตัดหญ้าให้งัว โอ้ย ออกไป ลุย เขางามหลาย เขาก็ล้มเด้อพี่น้อง เบิ่งติล่ะพี่น้อง มีเสียงหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ เพิ่นกำลังตัดหญ้าอยู่ข้างๆ นา รอบที่ห้า นี่พี่น้อง หมานบ่เนาะ มาลุ้นเลยจ้า มาลุ้นเลย ไหน
โอ้ย โหกไต่
โอ้ ออกไต่ โอ้ย
โหกไต่ โหกไต่พี่น้อง
โอ้ย โอ้ย ตาทอง โอ้ย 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 พี่น้อง โอ้ย ลายหูลายตา ขอโทษขออภัยเด้อ กล้องมันเอียงเมื่อกี้ นี่หมานอยู่ หมานอยู่พี่น้อง หมานอยู่ นี่ เข้าแล้ว ไป โอ้ย กะปู โขงใหญ่ๆ เนาะ นี่ หมานอยู่พี่น้อง อ๋อ ค่อยด้ามติ ไป ตาทอง เอาวางไว้อีกล่ะ ใส่ไว้อีกก่อนพี่น้อง ยามเสร็จก็วางไว้ ต่อใหม่ ตาทองย่างไปละ ไป เขาไปยังงามลม ลม มีอุ้ยอุ้ย
เห็นแต่ปูพี่น้อง
นานได้อยู่ กระปู
ปูปูปู
ปูปูปู
ปูนา
มีปูเอาปู มีปลาเอาปลา
เอาหมดทุกอย่าง
เอาหมดทุกอย่าง เอา ตาทอง ลงหมดยัง
เนี่ย บ่อยากหมดไป
หมานอยู่พี่น้อง เบิ่งติล่ะ นี่
ทั้งปูทั้งปลาทั้งกบ
แม่น
สองอย่างเลยพี่น้อง
สองอย่างเลย
สองสามอย่างแม่ สองอย่างมาละ
<laughs> ทองกะสิเอาใส่จั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่
ปิดไว้พี่น้อง
ปิดไว้ อันนี้ก็มีฝา เฮ็ดแบบมีฝา อันนี้ก็เป็นไม้ไผ่เนาะจ้าเนาะ เบิ่ง นี่แหละจ้า เลาะบ้านๆ สานเอง ตาทองเฮ็ดเองเด้อจ้าเด้อ เสร็จแล้วตาทอง
พื้นบ้านพี่น้อง
แม่น ตาทองก็เสร็จแล้ว ตาทองก็ไปใส่ไว้จั่งซี้คือเก่า
วางไว้คือเก่าแหละพี่น้อง
ก็จบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า ยามรอบตอนเช้าตรู่ มันหมานรัวๆ เลยจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ยายโดยดีเสมอมา ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าเด้อจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ตาทองป๊าด เต็มกระสังเลยพี่น้อง นี่ นี่ นี่
ไปพี่น้องไป
ปะปะปะ ตาทองจุ่มน้ำให้มัน เออ นี่ นี่ ป๊าด พี่น้อง มาฮอดเฮือนเลยเด้อจ้าเด้อ อุ้ย กบ กบสิเต้น นี่ มันหมานอยู่พี่น้อง
หมานทั้งปู
หมานทั้งปูทั้งปลา ปลา ปลาก็มีแต่ตัวงามๆ ใหญ่ๆ พี่น้อง นี่ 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 มันหมานเลยพี่น้อง หมานแบบรัวๆ ตัวใหญ่ๆ ครับ เต็มคาราเบลเลยพี่น้อง นี่พี่น้องให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ เอ้ย พี่น้อง